วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งประวัติศาสตร์ตะวันตกนะคะ จะแบ่งเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งยุคก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสามยุค ก็คือยุคหินเก่า ยุคหินใหม่ และยุคโลหะค่ะ ซึ่งยุคหินเก่านะคะ จะเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ สามจุดห้า ถึง ห้า ล้านปีมาแล้วค่ะ มนุษย์ยุคนี้จะมีการใช้หินตามธรรมชาติ จึงไม่มีการลับคม เช่น หอก มีด และเข็มค่ะ มนุษย์ยุคนี้เป็นพวกเร่ร่อนค่ะ แล้วก็มีการล่าสัตว์ มีการ มีการล่าสัตว์อาศัยอยู่ในถ้ำ นอกจากนี้ยังมีการสร้างสรรค์ศิลปะ โดยการวาดเขียนภาพภาพผนังถ้ำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น การเขียนกระทิงเรียงกันเป็นขบวนค้นพบในภายในถ้ำอันตามิระทางตอนใต้ของสเปนค่ะ ส่วนในประเทศไทยพบที่ถ้ำตาด้วงจังหวัดกาญจนบุรี ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานี และถ้ำผีหัวโตจังหวัดกระบี่ค่ะ
ยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่นะคะ คือยุคที่เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ หมื่น ถึง หกพัน ปีที่แล้วค่ะ มนุษย์เริ่มรู้จักการทำเกษตร เพาะปลูกพืช เช่น ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ การที่มนุษย์เริ่มทำการเกษตรนะคะ เป็นการลดออกไปล่าสัตว์ค่ะ ทำให้มีการตั้งถิ่นฐานนะคะ อาศัยรวมตัวกันเป็นชุมชน หมู่บ้าน มีการจัดระเบียบการปกครองค่ะ หลักฐานที่ค้นพบคือเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำด้วยหินค่ะ และมีการลับคมเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้มากขึ้นค่ะ ยุคโลหะนะคะ เป็นยุคที่เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ หกพัน ปีที่แล้วค่ะ เป็นยุคที่มนุษย์รู้จักเอาแร่จากธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ค่ะ เช่น เครื่องประดับ ทำอาวุธ โลหะชนิดแรกคือทองแดง ตะกั่ว ต่อมามนุษย์ได้นำโลหะมาผสมกันเป็นชนิดแรกค่ะ ชื่อว่าสำริด เป็นโลหะที่ผสมกันระหว่างทองแดงและดีบุก ต่อมาจึงนำเหล็กที่แข็งแรงกว่ามาใช้แทนค่ะ หลักฐานที่ค้นพบคือ เครื่องที่ทำจากโลเครื่องที่ทำจากโลหะชนิดต่างๆค่ะ เช่น มีด ดาบ หอก และชุดเกราะค่ะ
สมัยประวัติศาสตร์นะคะ สามารถแบ่งออกได้ สี่ สมัยก็คือ หนึ่ง ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ สอง ประวัติศาสตร์สมัยกลาง สาม ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ และ สี่ ประวัติศาสตร์สมัยปัจจุบันค่ะ ประวัติศาสตร์สมัยกลางนะประวัติศาสตร์สมัยโบราณ อยู่ในช่วง สามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคริสต์ศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ เริ่มจากการประดิษฐ์อักษรของชาวซูเมเรียในเมโสโปเตเมีย จนถึงการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกค่ะ ลักษณะที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างสมอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่สมัยโบราณได้แก่อารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมโรมัน และอารยธรรมกรีกค่ะ ประวัติศาสตร์สมัยกลางอยู่ในช่วงคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ นับจากการสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตก จนถึงสมัยของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่ค้นพบทวีปอเมริกาค่ะ ยุคกลางมีชื่อเรียกอย่างหนึ่งว่ายุคมืด เพราะจักรวรรดิของอารยธรรมกรีกโรมันเสื่อมโทรมลง จึงทำให้มีผู้รุกรานจากอาณาเขตต่างๆเป็นจำนวนมาก จักรวรรดิก็เลยอ่อนแอลง กษัตริย์ไม่สามารถปกป้องคุ้มครองประชาชนได้ในทางกลับกัน การปกครองแบบฟิวดัลหรือศักดินาสวามิภักดิ์กลับเจริญรุ่งเรืองขึ้นพร้อมๆกับความแข็งแกร่งของฝ่ายศาสนาจักรในสมัยกลางแทน โดยที่พระสันตะปาปาจะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดค่ะ ประวัติศาสตร์สมัยใหม่อยู่ในช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เนื่องจากมีระยะเวลายาวนานเกือบห้าทศวรรษ เกือบห้าศตวรรษ จึงทำให้มีการแบ่งเป็นสมัยย่อยๆลงไปอีกค่ะ สมัยการสำรวจทางทะเลอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ค่ะ ในสมัยนี้จะมีนักเดินเรือชาวโปรตุเกสและสเปนออกเดินทางสำรวจหมู่เกาะอินเดียตะวันออกค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาติตะวันตกเริ่มมีอาณานิคมในทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสมัยการปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการมีความรู้ใหม่ๆทางธรรมชาติทำให้เกิดความสงสัยในคำสอนเดิมและรู้จักแสวงหาความรู้ใหม่ๆทำให้โลกเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในสมัยก่อนค่ะ เรียกได้ว่าสมัยนี้นะคะเป็นสมัยแห่งการใช้เหตุผลหรือเป็นยุคแห่งการแจ้งรู้ค่ะ ต่อไปนะคะสมัยการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะเกิดขึ้นระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ค่ะเป็นยุคที่มีการนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานมนุษย์เพื่อเพิ่มจำนวนการผลิตค่ะ สี่ สมัยเสรีนิยมชาตินิยมและประชาธิปไตยเกิดขึ้นระหว่างคริสต์ศักราชที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เป็นยุคแห่งการใช้เหตุผลทำให้เกิดทางคิดความการขออภัยค่ะทำให้เกิดความคิดทางการเมืองจนนำไปสู่การปฏิวัติครั้งใหญ่ของฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆค่ะมีการปกครองแบบใหม่คือระบอบประชาธิปไตยค่ะ ห้า สมัยจักรวรรดินิยมใหม่เกิดขึ้นระหว่างศักราชศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ประเทศต่างๆในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกานะคะมีการแสวงหาล่าอาณานิคมจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ หก สมัยสงครามโลกเกิดขึ้นระหว่างคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้า
ร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ทั้งโลกตกอยู่ในสภาวะสงคราม จึงเรียกมหาสงครามหรือสงครามโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองก็ถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยยุคสมัยสงครามโลกด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ประวัติศาสตร์สมัยปัจจุบันค่ะ อยู่ในช่วงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบันค่ะ หรือประวัติศาสตร์ร่วมสมัย แบ่งเป็นสองสมัยย่อยได้แก่สมัยสงครามเย็นค่ะ เป็นสมัยแห่งการแข่งขันทางการเมืองระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำ และฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่มีสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำค่ะ สอง สมัยโลกาภิวัตน์ซึ่งซึ่งเป็นสมัยที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันค่ะ จะเป็นช่วงที่โลกดูแคบลงเพราะความเจริญทางด้านสื่อคมนาคมและและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกับทั่วโลกได้สะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ